ต้นใหญ่จริง
ผมว่าแค่กิ่งมันก็อ้วนเลย
ประมาณค่าไม่ได้เลย
โอเคครับป่าไม้ครับ ถ้าจะเลื่อยเลื่อยนี่จะผิดไหมครับป่าไม้จะจับไหมครับ เลื่อยให้มันสั้น
นี่
ครับ
ไม่ว่ากันมีหลัง
โอ้นี่
พูดที่หลัง
กับพี่นิดเดียวนะ
กว่ามันจะโตได้ขนาดนี้นี่ใช้เวลาเนาะ
แล้วมันต้องพูด เรื่องไปแล้วไปเลย ยกไปยกไปหมดบ้านอายุ พูดตรง ถ่ายยกไปเลย
เขามโนรมจะมานอนเฝ้าเขา
นี่ภาพเขากูบ่เซ็นภาพกูบ่เซ็น กูบ่เกี่ยวกูบ่เซ็นนะ
ตัวแทนโรงเรียน
เยี่ยมเยี่ยมมองกล้องนะ
ตชดมาเยอะกว่าโรงเรียนอยู่โรงเรียน
โรงเรียนเมื่อคืนนี้มาเมื่อคืนนี้
อ๋อ
เลิก คุณไม่ได้ตลับเม็ดมาดู วัดยุ่งนี่
เอาได้ได้
ข้างบนลงให้มันทะ
อ๋อตอนนี้คอยรถไถสองเยอะครับเยอะครับ
พอแล้ว
ยิง100 ปี
เดี๋ยวเรามาขุดราก
ต้นเดียว
พอแล้ว
เสริมกับสวัสดิ์ยันครับ
ต้องปิดกล้องอยู่อ่ะ
ผิดทางเลย
ปิดทางอ้าวไปกลับกล้อง
ราคาละ
ข้างหลัง
เอาน้ำกัน
ไหนเดี๋ยวผมต้องทำอัดไว้วะ
มาครับ
แรง
ดงเย็นลงพักเล็กๆตัวน้อยๆ
ตัว
ไอ้ลากปลาใหม่ว่ามันมีอยู่บ่
รถเขาแบกว่าไงมา
โทรศัพท์ผมไม่มีสัญญาณ
นี่กัน
เอาเบอร์ ฟิว
รถเข็นยกตัวมันสิแบกได้บ่
สูงนี่